สนับสนุนโดย บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด เอ พี Honda อุบัติเหตุเป็นศูนย์เริ่มต้นที่ตัวคุณ
ถ้าจะมองว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นโชคร้ายของเรา
ค่ะ
มันก็มันก็จบตรงนั้นไงแต่เราก็พยายามมองว่า
อือฮึ
มันเป็นความประมาทของคนด้วยเออซึ่งบางทีเราไม่ได้
ค่ะอืม
control ไปถึงตรงนั้นไง
ค่ะ
ก็อย่างที่อ่าอยากอยากอยากจะบอกว่าควรจะ อ่าดูแลคือบางทีอุบัติเหตุมันมันนิดเดียวแล้วมันทำให้เสียชีวิต
อืม
แล้วเสียความ
ใช่
เสียอะไรไปทุกอย่างอะ
มันไม่ใช่เสียแค่ชีวิตของคนที่เรารักไป
อ่า
มันอาจจะแบบว่าเอ่อบางคนก็คืออาจจะเสียอวัยวะบางส่วนไปทำให้เป็นพิการหรือว่าความรู้สึกของคนที่อยู่ข้างหลังอีกก็เสียไป
อืม อ่าพิการ ใช่
รถก็เสียไปคือมันไม่มีอะไรที่เป็นไม่ไม่มีอะไรที่เขาเรียกว่าได้มาเป็นของดีที่เราได้มาจากการเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้งเลย
อืม ทรัพย์สินก็เสีย ครับ
จากเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยพอเวลาที่สมมติว่าพี่โจ้มีเพื่อนที่ค่อนข้างจะประมาทเกี่ยวกับการขับรถอยู่แล้ว
อืม ครับ
มันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องเตือนไหมหรือว่าเราเรากลายเป็นคนแบบจ้ำจี้จ้ำไชกับเรื่องนี้กับคนรอบข้างเราไหม
ก็เตือนนะฮะเตือนถ้าเกิดเห็นว่าอย่างสมมุติว่าเรื่องของการ
อืม
ส่วนใหญ่จะเมาอะไรเงี้ยฮะก็จะบอกเฮ้ยอย่าขับเลยเดี๋ยวเปลี่ยน
ค่ะ อืม
ให้คนที่ไม่เมาขับดีกว่าอะไรเงี้ยฮะ
อืมใครไม่ดื่มขับอะไรเงี้ย
อ่าประมาณ
แพ้ใช่ไหม <laughs> ไหนขับแล้วกัน
<laughs> ไม่เดี๋ยวนี้ก็ก็ก็ผมว่าก็ก็รณรงค์กันเยอะนะก็คือคือตื่นตัวกันขึ้นมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะ
<laughs> ค่ะ อืม มากขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะจริงๆค่ะเพราะเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าโดนทีนึงขึ้นลงขึ้นศาลก็มีนะคะหลายๆคน
ครับ ใช่ใช่ใช่
<laughs> อ่าสุดท้ายนี้ก็ที่อยากให้พี่โจ้
ครับ
ฝากถึงเรื่องราวของการดูแลรถหรือว่าอุบัติเหตุบนท้องถนนกับแฟนๆรายการเราสักนิดนึง
ครับก็คิดว่าคงจะ อย่าประมาทดีที่สุดนะฮะแล้วก็ดูแลรักษาทั้งคนขับแล้วก็สภาพรถนะครับเพราะเราก็ไม่ถ้าเกิดเราไม่มีความรู้เราก็ให้ช่างผู้เชี่ยวชาญเขาตรวจสอบ
ค่ะ อืม
น่าจะดีกว่า ตามรอบตามระยะหรือต้องเดินทางไกล
ค่ะเมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่องของอุบัติเหตุที่เคยเกิดขึ้นตอนเด็กซึ่งค่อนข้างรุนแรงถึงขั้นที่พี่โจ้เสียคนที่เรารักไปด้วย
ๆครับ ครับ
หลังจากนั้นแล้วก็กลายเป็นคนที่ค่อนข้างจะระวังตัว
อือฮึ
ดังนั้นแปลว่าในช่วงที่โตขึ้นมาปัจจุบันเนี้ย เคยมีอุบัติเหตุแรงๆเกิดขึ้นกับตัวเองบ้างหรือเปล่าคะ
คือระวังก็มีพลาดบ้างครับ ก็มีเหตุเหตุการณ์หนึ่ง
มีพลาด ค่ะ
ครับอันนี้ก็เกิดกับตัวเองเลย
ค่ะ
คือ เราก็ขับรถไปตามตอนนั้นไปที่แถวรังสิตซึ่งถนนมันโล่งมากเลยแล้วก็ขับขับไปอยู่เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมพวงมาลัยมันสั่น
ค่ะ อืม อืม
เราแต่วันนั้นเรารีบไง
ค่ะ
อันนี้คือคือเราอาจจะตัดสินใจผิดได้
ค่ะ
ก็ขับต่อไปเรื่อยๆสรุปว่า
อืม
ล้อมันหลุด ล้อข้างข้างซ้ายหน้าเนี่ย
ค่ะ
มันหลุดไปเลยฮะ
อืม
หลุดแล้วก็รถก็เกือบพลิกอ่ะ แต่ตอนนั้นเราเริ่มชะลอแล้วนะ
พี่ ของของพี่นี่มีอะไรเกี่ยวกับล้อเยอะ
เออใช่
<laughs> ใช่ไหมล้อเอยยางเอยอะไรเงี้ย
เออ
ล้อหลุดไปเลย
ล้อหลุดล้อหลุดเลยฮะแต่ว่าคือหลุดแต่ว่ามันยังไม่ได้หลุดแบบเห็นไปเลยนะมันหลุดและคาอยู่มันก็คือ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 
อ๋อคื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 อแต่ยังแบบมีมีอะไรเกี่ยวอยู่อืม
อ่า ใช่ ใช่ใช่ครับ ก็เราก็เลยแบบแต่ตอนนั้นตอนที่มันคือคือเราก็เริ่มเริ่มจะเริ่มชะลอเริ่มไม่แน่ใจแล้วก็เลยจอดรถข้างทางก็ลงไปดูว่าโอ้โห
ค่ะ อืม
เกือบเป็นลมแบบ คือล้อมันหลุดแล้วล่ะแต่มันเกี่ยวอยู่กับไอ้ตัว
อืม
เขาเรียกอะไรผมไม่แน่ใจอ่า
ตัวเฟืองตรงนั้นนะอืม
ก็เลยเป็นเราก็กลับมานึกว่าเอ๊ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไง
แล้วมันเกิดขึ้นได้ไงคะ
ก็คิดไปทีก่อนหน้านั้นเน่ะเราไปสลับยาง
อืม ไปสลับยางอันนี้คือสลับแบบสลับยางในศูนย์ในร้านเลยใช่ไหมคะโอเค
สลับยางเพื่อให้ ใช่แต่เราเราก็ไม่ได้ไม่ได้ตรวจสอบนะครับว่าไอ้หมุดล้อเนี่ยมันแน่นหรือเปล่าเราก็เชื่อเชื่อเชื่อใจ
อืม อืมเชื่อใจช่าง
ใช่
ก็นั่นน่ะสิเกที่จะถามอยู่เกที่ก็คงไม่เช็คหรอกว่าเขาหมุนของเกที่แน่นหรือเปล่า
เออใช่เนี่ยเนี่ยเลยเป็นอะไรที่ที่หลังจากนั้นต้องเช็คอ่ะ
อืม อืม
เออคือแค่แสดงว่ามันไม่ได้หลุดธรรมดาคือแบบอาจจะไม่ได้ใส่เลยด้วยซ้ำไม่ได้หมุนเข้าไปเลยอืมหรือไม่แน่น
อาจจะไม่ได้หมุนเข้าไปเลยใช่เป็นไปได้นะพี่เพราะว่าปกติคือที่ก็ไม่ค่อยเคยเห็นนะ
ใช่ อืม
ล้อหลุดออกมาได้ขนาดนั้นแสดงว่าเขาอาจจะแบบว่าเหมือนอารมณ์แบบใช้มือหมุนไว้แล้วก็ไม่ได้ใช้เครื่องดัน
ยังไม่ได้เครื่องแน่นให้แน่นอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
หรือไม่งั้นก็ดันแล้วไม่สุดก็เป็นไปได้อันนี้เราก็ไม่รู้
อ่าก็เป็นไปได้ อืม
เพราะว่าตอนเขาสลับยางนี่เราก็ไม่ได้อยู่กับเขาถูกไหมคะ
คือเราก็ปล่อยเลยครับเราก็เข้าไปบอกแค่สลับยางเราก็ไปนั่งชิวๆอยู่ใน
อ๋อ จิบกาแฟของเรา
เออรอดูทีวีอะไรเงี้ยคือเราก็นะ
ใครจะไปนั่งเช็คว่าเขาแบบหมุนหมุนน็อตให้เราหรือยัง
เออแล้วอย่างเงี้ยเราจะไปเคลมเขาก็ไม่ได้เพราะเราอืม
อืม อุ้ยอันนี้มันมันมันคือที่ว่ามันไม่ใช่ความประมาทแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องของความโชคดีเพราะว่าถึงแม้ว่าวันนั้นพี่รีบ
ก็ อืม
แต่พี่รู้สึกว่ารถมีปัญหา
ใช่ใช่รถมันพัง
แทนที่เราจะแบบว่าฝืนไป
อืมเกือบแล้วเกือบแล้วในใจเนี่ยแบบเฮ้ยไปก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยเราคิดว่าคงแบบไม่มีอะไรอะไรเงี้ย
เราก็เจาะจาก อืม โอ้ยช่วงวินาทีนั้นถ้าพี่อยากขอไปอีกหน่อยนึงนี่มันก็อาจจะเป็นเกิดอะไรขึ้นได้นะ
คือเราเรายังกลัวว่าเราจะไปโดนคนอื่นให้เขาเดือดร้อนอีกด้วย
อืม
อืมถ้าเกิดเราเป็นเราคนเดียวก็ยังโอเค
อืม เราคนเดียว
กลัวไปชนหมายถึงว่าเดี๋ยวไปชนคันอื่นอะไรเงี้ยื
ไม่ <laughs> อ ม
เออ
ใช่ใช่เพราะว่ามันจะเดือดร้อนของคนอื่นเขาไปทั่วหมดเนาะถ้าเป็นอย่างนั้น
ครับ
แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวนี้เวลาพี่เช็คเองพี่เช็คยังไงอะ
ไม่เราก็ดูแค่แบบว่าหมุนมันมันมันแน่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยอืม
อ่าก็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 
แต่ก็พยายามยืนดูเขาเลยนะ
อ๋อยืนดูเลย
เวลาอืมใช่เราก็จะดูเลย
ไม่จิบกาแฟแล้ว
ไม่ไม่ละ
<laughs> มา
เพราะบางทีมันมันสี่ล้อไงฮะเราก็พอสลับไปปั๊บเนี่ยบางทีงงไงช่างก็อาจจะงงเองว่าเอ้ยล้อนี้
อืม อืม ค่ะ
ไขเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ย
อืมวิอย่างนี้แสดงว่าพี่เป็นคนค่อนข้างกลายเป็นคนค่อนข้างระวังแล้วก็ดูแลเอาใจใส่กับรถของพี่
ครับ
พอสมควรเลยเนาะปกติเอารถเข้าไปเช็คแบบอย่างเงี้ยสลับยางทุกๆกี่เดือนอะไรยังไงคะ
ครับ ก็ ประมาณเอ่อครึ่งปีอะไรเงี้ยฮะก็สลับทีหนึ่ง อ่า
อืม
สภาพคือยางในยปกติที่จะเปลี่ยนประมาณสองปีเปลี่ยนทีอะไรเงี้ย
สองปีเปลี่ยนทีก็ปกติเนาะก็ปกติของทั่วไปแล้วก็สลับยาง
อืมก็สลับ หน้าหลังอะไรเงี้ย เพื่อจะยืดอายุ อ่า
นิดหนึ่งครึ่งปีก็โอเค
ครับคือจริงๆส่วนตัวไม่ค่อยไม่ค่อยมีความรู้เรื่องรถเท่าไหร่นะ
ค่ะ
คือไม่ค่อยชอบ แต่ก็ให้ช่างผู้เชี่ยวชาญตอนนี้ก็คือมีอู่ตรงไหนประจำก็คือประจำเลย
อืมก็บอกเขาโทรเรียกด้วยแล้วกันนะถึงเวลาแล้วก็โทรบอกหน่อยแล้วกันนะ
อืมก็เชื่อเลย ใช่ ก็จะมีประวัติเราเออ
น่าจะมี service อะไรอย่างเงี้ย โอ้ก็ดีเหมือนกันนะคะมันก็เป็นเอ่อสำหรับคนที่ชอบอะไรที่มันง่ายๆหน่อยเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องรถเนี่ยเคที่ถือว่าเป็นเรื่องยากในชีวิตเคที่
อ่า อืม อืม
คือเปิดมารู้ว่าตรงไหนเป็นเครื่องก็เก่งแล้วอะ
แต่จริงๆผู้หญิงก็เป็นอย่างนี้นะ
<laughs> แต่ เออก็เป็นอย่างนี้แหละถ้าถ้าผู้หญิงคนไหนรู้เรื่องรถเยอะเกินไปจะเริ่มมีคนตั้งคำถามเป็นผู้หญิงจริงหรือเปล่าจ๊ะ
อ่าส่วนใหญ่ เอ๊ะ
<laughs> เธอทำไมรู้เรื่องเออ
<laughs> ออกแมน
แม่นไม่แต่เกที่ว่ามันเป็นเรื่องดีใจเกที่เองก็คิดนะว่าวันหนึ่งเกที่น่าจะ
อืม
ลองเรียนรู้สักชิ้นสองชิ้นก็ยังดีเพราะปัจจุบันนี้รู้แค่เติมลมยางกะทิเติมลมยาง
ศึกษาบ้าง อืม บางคนน้ำยังไม่รู้จะเติมตรงไหนเลยผู้หญิงเนี่ย
<laughs> รู้ไหม โอเคที่ถามเขาก่อนเลยพี่มีอะไรที่กะทิเติมแล้วอีกสองปีกะทิไม่ต้องเติมบ้างไหม
ที่เติม
<laughs> ที่จะได้ทำทีเดียว
ไม่มีนะ <laughs> ที่
ไม่มี <laughs> ใช่ส่วนมากจะไม่ค่อยมี
อ่าฮะ
ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เอามาฝากกันอีกเช่นเคย
ครับ
แล้วก็ฝากบางหลวงเฮาส์ไว้ด้วย
ครับใครอยากได้อยากเอออยากได้การพักผ่อนที่เต็มที่ริมคลองนะครับอยู่ไม่ไกลกรุงเทพเชิญครับ
อืม ค่ะ เชิญเลย
ที่บางหลวงเฮาส์
มีเว็บไซต์ไหมคะ
เว็บไซต์มีครับก็ ดับเบิลยู
ค่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท บางหลวงเฮาส์ ดอท คอม
บางหลวง เฮาส์ ดอท คอม ก็อย่าลืมอุดหนุนกันแล้วกันนะคะมันเป็นบรรยากาศดีๆที่ว่าใครที่แบบว่าตึงเครียดอยู่แล้วก็แบบว่าอยากจะรีแลกซ์สักนิดนึงบรรยากาศตรงนี้น่านั่งมากๆเลยแล้วก็มีร้านคุณแม่อยู่ฝั่งตรงข้ามไปถามหาได้
ครับ ใช่ครับ
<laughs> ทุกคนแถวนี้เขาจะรู้จักกันหมดเลยใช่แล้วค่ะอย่าให้เราต้องเสียอะไรในชีวิตของเราไปเลยนะคะของที่เรารักบางครั้งในอุบัติเหตุแค่นิดเดียวห้าวินาทีอะไรที่เราคาดไม่ถึงก็สามารถที่จะหลุดลอยไปได้ง่ายๆเลยอยากให้มันเกิดขึ้นกับตัวคุณวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่โจ้มากๆเลยนะคะสำหรับประสบการณ์ดีๆที่เอามาแชร์กันหวังว่าคุณผู้ชมจะได้อะไรกลับไปบ้างนะคะขอบคุณค่ะ
รู้รู้จักหมดแล้ว ครับ ครับยินดีครับ ครับ